ล้วงหัวใจนางร้ายสายบุญกิ๊กมยุริญเคยคิดจีบคนในวงการคนนี้ ใครจะคิดว่าจากคนที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน กลับกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันนานกว่า 20 ปีแล้ว สำหรับสองนักแสดงดังกิ๊กมยุรินและธงธงมกจกล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ ทางช่องวัน 31 พร้อมอัปเดตสถานะหัวใจตอนนี้โสดแถมถ้ามีคนมาจีบจะพาเข้าวัด ซึ่งกิ๊กมยุรินเล่าว่าเดี๋ยวพาไปบวชตลอดชีวิตเลยเราอยู่ในวงการบันเทิงหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันทั้งสวยทั้งหล่อต้องมีเรื่องกิ๊กกักเรากิ๊กกิ๊กกันในกอง เราก็วางเป้าไว้เลยต้องพาเขาไปปฏิบัติธรรม เรารู้สึกว่าเขามีของมาดีเขาหล่อกราบพระสวย เราก็ไปดูแลเขาจีบจีบกันเป้าลึกๆเราไม่ได้อยากเป็นแฟนกับเขาแต่อยากพาเขาไปปฏิบัติธรรม เขายอมไปปฏิบัติธรรมเป้าหมายเราสำเร็จแล้วเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเหมือนเล่นละครก็มีกิ๊กกัก แต่พอเราไปศึกษาแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียว ผู้ชายโกรธไหมกิ๊กไม่ได้โกรธเขาก็ยังโทรมาแต่หลังๆไม่ได้ติดต่อกัน มีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอีกเขาก็แต่งงานมีลูกไปแล้วแต่กลายเป็นเขาโกรธเรา เจอหน้าเหมือนเขายังไม่ถูกใจเราอยู่มีเรื่องที่ไม่เคยบอกพี่ธงมาก่อนเลยกิ๊กถ้าพี่ธงเป็นผู้ชายหนูจะจีบเขาเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากทำกับข้าวทำงานบ้านธงธงใครได้น้องกิ๊กเขาจะร่มเย็นแต่งานบ้านไม่ได้